แต่ต่อไปนี้เป็นบั้งไฟจิ๋ว
ครับ
บั้งไฟจิ๋วคำว่าจิ๋วคือมันเล็ก มันมากกว่าเล็กคือจิ๋วแต่ที่สำคัญเขาบอกว่ากรรมการเนี่ยที่จะไปตรวจว่าบั้งไฟ
ฮะ
บั้งไหนมันขึ้นสูงที่สุดได้ใช้เวลาอยู่บนฟ้านานที่สุด
ฮะ
กรรมการคนนี้จะต้องมีความสามารถมากแล้วค่าตัวเนี่ยวันละ10,000 กว่าบาทกรรมการคนนี้
โอ้โห
นี่นะครับมันถึงขนาดนี้ทุกวันนี้เอาดูนะ ชาวบ้านหนองดูตำบลนาในอำเภอโพนสวรรค์นี่บั้งไฟจิ๋วนะครับอยู่ที่นครพนมได้ร่วมกันจัดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟบูชาพญาแถนขอฟ้าขอฝนตามประเพณีความเชื่อแต่ที่น่าสนใจที่นี่นะครับแปลกจากที่อื่นก็คือว่าเป็นบั้งไฟจิ๋วคือบั้งไฟขนาดเล็กขนาดเล็กเนี่ยแบกคนเดียวเนี่ยปลิวเลยนี่นะฮะไอ้ความเล็กนี่แหละนะครับเวลามันขึ้นไปเนี่ยโอ้โหเนี่ยมันมองไม่ทัน
อืม
คุณเบนซ์ท่านผู้ชมฮะ นี่นะครับอ้าวก็มีสปอนเซอร์อ้าวก็ไปดูนะฮะเนี่ยเขาเรียกว่าแจกรางวัล
นี่ อัดฉีดหน่อย
สปอนเซอร์ว่าอย่างนั้นเถอะ เนี่ยเอาดูจังหวะจุดบั้งไฟนะอ้าวไฟเขียวป้ายไปแล้วปื๊ด ฮะดูนะขึ้นไปบนฟ้านี่ นี่ คือคนที่จะเอาแค่ดูเนี่ยดูให้ทันดูให้เห็นนะว่าขึ้นบนฟ้าตอนขึ้นเนี่ยโอเคแต่ตอนลงเนี่ย
ครับ
มันมองไม่ทัน
โอ
มันเล็กมองไม่ทันเพราะฉะนั้นจะต้องใช้คนที่มีความสามารถในการที่จะมาตัดสิน
้ ครับ
คนที่เป็นกรรมการตัดสินเนี่ยหนึ่งจะต้องมีกล้องส่องทางไกล
อือหือ
เป็นอุปกรณ์ประจำตัวนี่เป่ลนี่นอนเลย
นี โอ้โห
เดี๋ยวมองเมื่อเนี่ยถือไม้พากไปด้วยเอาพากไปด้วยขึ้นไปแล้วตอนนี้บั้งไฟขึ้นไปแล้วสูงสุดแล้ว
โอ้โห โอ้ มีหลายท่านนะฮะ
นี่กรรมการต้องมีหลายคนนะ นอกจากจะมีกล้องส่องทางไกลมีเปลนะครับนอนนะยืนไม่ได้นะฮะยืนเนี่ยเดี๋ยวหน้ามืดจะต้องนอนเลย
นอนแล้วมันแหงนง่ายกว่า
แหงนง่ายกล้องส่องทางไกลขึ้นไปนะฮะนาฬิกาจับเวลาฮะ
ครับ
นี่ต้องมีเลยปื๊ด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 เลยกรรมการต้องมีหลายคน
ครับ
นะฮะทีนี้อ้าวพอบั้งไฟตกถึงพื้นปั๊บเอากรรมการลุกขึ้นมาบางคนบอกเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งหน้ามืดเว้ย
อืม
รอแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> แล้วก็เอานาฬิกามาดูแต่ละคนว่าเหมือนกันไหม
ครับ
เวลาเท่ากันไหม นี่บางทีเขาเรียกว่าบั้งไฟหายบนฟ้า
ครับ
มันขึ้นสูงเกินไปมันหายก็ต้องมาว่ากันค่าแรงของกรรมการเนี่ยคนหนึ่ง10,000
โอ้โหคนละหมื่น
เบนซ์ไปไหมเป็นกรรมการตัดสินบั้งไฟไหม
ติดอย่างเดียวเนี่ยเป็นคนไม่มีเวลา
10,000 10,000 10,000 เพราะว่ามันตัดสินยากมากเลยเป็นความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะตัวว่าอย่างนั้น นี่บั้งไฟจิ๋วแต่ถ้าเป็นบั้งไฟใหญ่บั้งไฟล้านเนี่ยเวลาขึ้นมันก็จะขึ้นแบบมีจังหวะในการขึ้นไปนะฮะบั้งไฟแสนอย่างเงี้ยก็พอเห็นแต่ว่าบั้งไฟจิ๋วเนี่ยบางทีหายไปไหนก็ไม่รู้
เออ ครับ อืม
นี่อยู่ที่โพนสวรรค์จังหวัดนครพนมฮะ
อันนี้ต้องบอกว่ามันก็ต้องให้เขามันเป็นความสามารถแบบเฉพาะทางมันไม่ได้ใครก็ทำได้นะครับ
หวาดเสียวเลยรู้ไหม
ฮะ
มัวแต่มองกล้องส่องทางไกลเนี่ยปื๊ดจังหวะมันตกมา
ลืมมาดูเพลินอ้าว
บัง
หล่นตัวกูนี่หว่า หนีก็แทบไม่ทันนะฮะอันนี้ปลอดภัย
ครับ
นะครับโอ้